เขมรโว อ้างว่ายิงโดรนของไทยตก แต่อาเซียนมองบน บอกเขมรนั่นมันโดรนพ่นปุ๋ย สวัสดีครับ ท่านกำลังเข้าสู่ Fung Comment ถ้าชอบคลิปของเราก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้าครับ เรื่องราวของวันนี้มาจากเพจ Best C Story โดยทางเพจได้โพสต์ภาพโดรนลำหนึ่งที่ตกอยู่ในนาข้าว มีคำบรรยายว่า วันนี้มีโดรนลำหนึ่งข้ามชายแดนกัมพูชา และกัมพูชาได้สอยมันตก และหลังจากที่ทางเพจได้โพสต์ออกไป ชาวกัมพูชาได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้รูป และกดหัวเราะให้เป็นจำนวนมาก พร้อมกับเยาะเย้ยประเทศไทยว่า เป็นยังไงล่ะ อยากรุกล้ำเขมรนัก ยิงสอยร่วงไปเลย สมน้ำหน้า ส่วนทางด้านชาวอาเซียน ทั้งไทย เวียดนาม และมาเลเซีย ก็พยายามบอกเขมรว่า เฮ้ย นั่นไม่ใช่โดรนสอดแนมนะ นั่นมันโดรนหว่านปุ๋ย แต่ชาวเขมรก็ยังแย้งอีกว่า ถ้าเป็นโดรนเกษตรจริงจะมาทำอะไรนะเขมร อย่ามาหาข้ออ้างเลย สำหรับภาพที่ทางเพจโพสต์แอดมินได้ทำการตรวจสอบแล้วพบว่า ในภาพก็คือโดรนเกษตรเอาไว้พ่นปุ๋ยพ่นยาในนาข้าว โดยภาพต้นทางไปแคปมาจากคลิปโดรนตกกลางนาที่สระบุรี จาก TikTok ของคุณนาย _sp9 ในภาพเป็นโดรนพ่นยาเพื่อการเกษตรรุ่น DJI T40 โดยชาวกัมพูชาและชาวอาเซียนจะคิดเห็นกันอย่างไร กับการที่เขมรอ้างว่ายิงโดรนไทยตก ก่อนจะฟังเรื่องราวของวันนี้ ถ้าใครอยากดูคลิปยาวๆแบบไม่มีโฆษณาคั่นคอยกวนใจ แอดมินขอแนะนำโปรแรงของ YouTube Premium ราคาเริ่มต้นแค่ 19 บาท หรือถ้าเป็นรายเดือนก็จ่ายเพียง 69 บาทเท่านั้น และพิเศษสุดๆ ใครอยากดูยาวๆเพียง 199 บาทใช้ได้ 2 ปี โปรแรงขนาดนี้จำกัดจำนวนแค่ 10 ท่านต่อวันเท่านั้นนะครับ รีบเข้าไปจับจองก่อนที่สิทธิพิเศษจะเต็ม สนใจติดต่อไปที่ @doggypm แล้วอย่าลืมแจ้งว่ามาจากช่อง Fung Comment นะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้รับบริการแบบพิเศษสุดๆ เราไปฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชาและชาวอาเซียน ว่าคิดเห็นกันอย่างไร กับการที่เขมรอ้างว่ายิงโดรนไทยตก โดยช่วงแรกจะเป็นความคิดเห็นของชาวเขมรนะครับ และช่วงหลังจะเป็นของชาวอาเซียนที่มีทั้งไทย มาเลเซีย และเวียดนาม โดยความคิดเห็นชาวเขมรคนแรกได้กล่าวว่า ถ้ามันบินเข้ามาในดินแดนเขมรเรา เราก็แค่ยิงมันให้หมดเท่านั้นเองพี่น้อง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า นี่นะเหรออุปกรณ์กองทัพไทยที่ทันสมัย ถ้ามันรุกล้ำดินแดนเขมร เราก็แค่ยิงมันทิ้ง ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า กัมพูชาจะยิงทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในน่านฟ้าของเรา กัมพูชาไม่ใช่ดินแดนของพวกแก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ถึงเราจะไม่มีกำลังมากพอที่จะรุกรานใคร แต่ก็มีกำลังมากพอที่จะปกป้องดินแดนจากผู้รุกราน อย่างน้อยเราก็เคยสร้างฝันร้ายให้ไทย จากการเอาปราสาทพระวิหารคืนมาแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อไปได้กล่าวว่า ไหนใครบอกว่ากัมพูชารุกรานไทย เราไม่เคยรุกรานใครนะเพื่อน มีแต่ไทยคอยรุกรานกัมพูชา นี่แหละเหตุผลที่พวกมันส่งโดรนมาสอดแนมเรา เขาอาจจะคิดว่ากัมพูชาอ่อนแอมาก แต่เราจะทำให้ประเทศไทยร้องไห้ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ยิงให้มันตกให้หมดเลย อะไรที่มาจากดินแดนสยาม เราต้องจัดการมันให้หมด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ควรจะคิดบ้างนะ ที่นี่คือดินแดนของเขมร โดรนของไทยที่เข้ามาในดินแดนเขมรน่ะ เราจะทำลายให้หมด ความคิดเห็นท่านต่อไปได้กล่าวว่า ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะ โดรนที่ใช้โดยทหารสยาม ถูกทหารเขมรยิงตก คนไทยไม่รู้พิกัดพรมแดนของตัวเอง เลยส่งโดรนบินเข้ามาในแผ่นดินกัมพูชา ทหารกัมพูชาได้ส่งจดหมายเตือนไปแล้ว แต่พวกเขาก็ยังทำเรื่องโง่ๆแบบเดิมอีก เพราะฉะนั้นโดรนก็สมควรถูกยิงตกแค่นั้นแหละ และหลังจากเยาะเย้ยว่ายิงโดรนไทยตกได้พักหนึ่ง ก็มีคอมเมนต์ชาวอาเซียนหลายคนบอกเขมรว่านั่นไม่ใช่โดรนสอดแนมนะ นั่นมันโดรนที่ใช้ในการเกษตร ซึ่งชาวเขมรก็ยังไม่ค่อยเชื่อ โดยกล่าวว่า ถ้าเป็นโดรนเกษตรแล้วเข้ามาทำอะไรในดินแดนกัมพูชา อย่ามาหาข้ออ้างโง่ๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พวกเรารู้ว่ามันเป็นโดรนเกษตร แต่ทำไมมันบินข้ามชายแดนล่ะ มันอาจจะเป็นโดรนที่มีถังแก๊สอยู่ด้านบนก็ได้ ความคิดเห็นท่านต่อไปได้กล่าวว่า อุปกรณ์ของกองทัพไทยช่างน่าสงสาร พวกเขาใช้โดรนการเกษตรในกิจการทางทหาร นี่นะเหรอที่พวกเขาชอบพูดกันว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ทันสมัยกว่ากัมพูชา หลังจากนี้จะเป็นความคิดเห็นของชาวอาเซียนนะครับ มีทั้งชาวไทย ชาวมาเลเซีย และชาวเวียดนาม โดยความคิดเห็นแรกเป็นคนไทยได้กล่าวว่า ตลกมากเลย พวกเขาไม่รู้จักโดรนการเกษตร ความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวมาเลเซียได้กล่าวว่า พวกเขามีสมองหรือเปล่าเนี่ย ในรูปก็เห็นอยู่แล้วว่าเป็นโดรนพ่นปุ๋ยพ่นยาในนาข้าวชัดๆ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า โดรนรุ่นนี้ใช้อย่างแพร่หลายในมาเลเซีย ส่วนใหญ่พวกเราจะใช้ในนาข้าว มันไม่ใช่โดรนสอดแนมหรอก สำหรับความคิดเห็นนี้ได้มีชาวเขมรเข้ามาตอบกลับว่า อย่างโง่เลย เวลาไปสอดแนมประเทศอื่น เขาก็ต้องใส่ชุดปลอมตัวกันทั้งนั้นแหละ ภายนอกมันอาจจะเป็นโดรนเกษตร แต่มันคือโดรนสอดแนมของไทย ความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวเวียดนามได้กล่าวว่า ตอนนี้เขมรกลัวเครื่องพ่นยาฆ่าแมลงแล้วเหรอเนี่ย ความคิดเห็นชาวเวียดนามอีกท่านก็ได้เข้ามาประชดว่า ว้าว โดรนลาดตระเวนของไทยถูกกัมพูชายิงตก แค่เห็นรูปโดรนก็ดูอันตรายแล้ว ไทยน่าจะใช้โดรนแบบนี้ขนระเบิดสารเคมี แล้วไปปล่อยทิ้งในแผ่นดินเขมรแน่ๆ หลังจากนี้จะเป็นความคิดเห็นของคนไทยนะครับ โดยท่านแรกได้กล่าวว่า เขมรไม่รู้จักโดรนเกษตรหรอ แล้วภาพนั้นมันคือนาข้าวไม่ใช่ชายแดน ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ก่อนขยันปักธงชาติไว้บนภาพ ขยันอ่านหนังสือ กินปลาหาความรู้ให้ได้ก่อน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ถ้าโดรนที่ว่านี้เป็นของทหารไทยจริง ข่าวนี้คงจะเต็มหน้าสื่อทั้งกัมพูชาและช่องข่าวไทยแล้ว แต่ที่เราไม่ได้ยินเรื่องโดรนสอดแนม เพราะว่ามันไม่มี ความคิดเห็นท่านต่อมาได้เข้ามาขายของนะครับ โดยกล่าวว่า เรามีโดรนสำหรับคุณในราคาที่ดี จัดส่งฟรีและยุติธรรม มั่นใจได้เลยว่านาข้าวของคุณจะปลอดภัยจากศัตรูพืชและแมลง รับประกันสินค้าของประเทศไทย ขอบคุณสำหรับความสนใจในเทคโนโลยีนี้ สนใจกดลิงก์ Shopee นี้ ก็คือเห็นพูดกันถึงเรื่องโดรน คุณพี่ท่านนี้ก็เลยแวะมาขายของ แล้วก็ตรงรุ่นกับในรูปซะด้วย ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า เวลาโพสต์อะไรใช้สมองและสติปัญญาบ้าง แม้แต่โดรนการเกษตรก็ยังไม่รู้จัก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เขมรรู้จักโดรนเพื่อการเกษตรไหม กองทัพไทยมีโดรนที่ทันสมัยกว่านี้เยอะ อย่าทำตัวเป็นพวกเขมรที่ไม่ฉลาดเลย ความคิดเห็นท่านต่อไปได้กล่าวว่า ถ้าเขมรอยากจะสร้างข่าวปลอม ก็ทำให้มันสมจริงกว่านี้หน่อย มันหลอกได้แค่คนเขมรเท่านั้นแหละ หลอกคนไทยไม่ได้เลย ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ทำไมเขมรถึงคิดว่าโดรนลำนั้นมาจากประเทศไทยล่ะ คิดว่าเราส่งโดรนแบบนั้นไปทิ้งระเบิดใส่เขมรหรอ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า โดรนสอดแนมบ้านพ่อคุณเหรอ มีถังใช้พ่นปุ๋ยพ่นยาด้วย การศึกษามันสำคัญจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อไปได้กล่าวว่า นั่นมันโดรนการเกษตร คนเขมรแยกไม่ออกหรอก เพราะพวกเขาเรียนวันละแค่2 ชั่วโมง เป็นเรื่องตลกน่าดู กัมพูชาถูกลุกลานโดยเครื่องบินการเกษตร ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า เขมรมักจะใส่ร้ายประเทศไทยด้วยหลักฐานที่อ่อนและข้อมูลการศึกษาต่ำ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ก็เขมรเขายังใช้คนพ่นยาอยู่ไงเลยไม่รู้จัก ประเทศอื่นเขาใช้โดรนพ่นกันหมดแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อไปได้กล่าวว่า ตอนแรกก็งงนะ นี่มันโดรนอะไรวะ มีถังน้ำมัน ถังบรรจุสารเคมี ที่ไหนได้ นี่มันโดรนการเกษตร คนปกติเขาดูออกกันทั้งนั้นแหละ แต่เขมรดูไม่ออก ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ถ้ากลัวขนาดนี้รีบยอมแพ้ประเทศไทยเถอะ แค่โดรนยังกลัวขนาดนี้ ถ้าเป็นจรวดจะไม่ร้องไห้เหรอ ความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวเขมรนะครับ ได้กล่าวถึงชาวเขมรที่เข้ามาโพสต์ว่า โดรนบ้านพ่อแกเหรอมันใหญ่ขนาดนี้ โพสต์แบบนี้ทำให้สยามมันดูถูกเขมร ไม่มีตาดูหรือไงว่าโดรนอะไร นี่มันโดรนที่ใช้ในไร่ในนาโว้ยไอ้พวกบ้า และความคิดเห็นสุดท้ายได้กล่าวว่า หลังจากอ่านความคิดเห็นทั้งหมดในโพสต์นี้ รวมถึงจากประเทศอื่นๆ ทุกคนชี้ไปที่ปัญหาการศึกษาของกัมพูชา คนกัมพูชาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไหนคือโดรนสอดแนมหรือโดรนการเกษตร แค่แชร์โพสต์ต่อๆกันไป ไม่แปลกใจเลยว่าทำไม GDP การศึกษาและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพวกเขาไม่เคยดีขึ้นเลย เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆในอาเซียน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวเขมรกับการที่เขมรอ้างว่ายิงโดรนไทยตก ในปัจจุบันมีการใช้โดรนในหลากหลายวัตถุประสงค์ เช่นการถ่ายภาพ การเกษตร การสำรวจ การทำแผนที่ โดรนเพื่อการขนส่ง โดรนตรวจสอบโครงสร้าง โดรนกู้ภัยและค้นหา โดรนเพื่อการทหาร และยังมีโดรนเพื่อการแข่งขันอีกด้วย หรืออาจเป็นเพราะข่าวในช่วงนี้ที่สงครามมีการใช้โดรนเข้าโจมตีกันเยอะ เขมรเลยคิดว่าถ้าโดรนข้ามชายแดนต้องเป็นโดรนการทหารอย่างแน่นอน แต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นแค่การเล่าข่าวปลอมๆของเพจ Best Scene Story ที่ต้องการสร้างกระแส ซึ่งก็มีแต่คนเขมรที่งับข่าวนี้เข้าเต็มๆ ในยุคสมัยที่หลายประเทศใช้โดรนพ่นปุ๋ยพ่นยาแล้ว แต่คนเขมรกลับไม่รู้จักโดรนชนิดนี้ อาจเป็นเพราะระบบการศึกษาที่ย้อนหลัง มัวแต่สนใจสร้างอิฐสร้างปูน สร้างอารยธรรมเก่าๆ จนลืมพัฒนาประเทศตัวเองและพัฒนาการศึกษา สุดท้ายนี้ขอให้รับฟังกันเพื่อความบันเทิงนะครับ ขอบคุณที่รับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ โดยการแปลได้ใช้โปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัติ แล้วนำมาเรียบเรียง หากผิดพลาดประการใดแอดมินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ